โช้คนะคะยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ ไม่มีตีหัวลูกค้า คนซื้อเอาไปใช้แน่นอนนะคะ สวยมากอ่ะ อยากซื้อไปใช้เองเลยอ่ะ นี่อยู่ต่างจังหวัดอะดูคลิปนี้นะ ตุ๊กบอกเลยว่าไม่ต้องมาดูรถจริงก็ได้อ่ะ ค่อนข้างนี่รีวิวแบบละเอียดเลยนะคะ จริงๆ อยากจะเข้าไปนั่งให้ดูเลยนะ <laughs> ว่ามันใหญ่ใหญ่จริงๆ นี่แอร์หนาวฉ่ำมากเลย ซื้อไปต้องแถมผ้าห่มด้วยเนาะคันนี้ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับช่วงรายการเซลล์มาช่วยขายรถค่ะ ค่ะสำหรับตุ๊กนะคะ วันนี้มีรถดีๆ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้ชมได้เลือกดูเลือกหากันนะคะ อีกครั้งกับเจ้าตัว TOYOTA Camry 2.0G ปี 2016 นะคะ เดี๋ยวมันจะว้าวยังไง เรามาชมกันค่ะ เนื่องจากตัวนี้นะคะเป็นตัวเจ้า Camry นะคะปี 2016 ซึ่งจะต่างจากเจ้าตัวโมเดลปี 2013 ตรงที่ว่าเราจะได้ตัว Minor Change ในเรื่องของกระจังหน้า แล้วก็ตัวกันชนท้ายนะคะ แล้วก็ได้ไฟใหม่ไป มันจะแตกต่างกันอยู่ที่ช่วงกระจังหน้านะคะ เขาได้เปลี่ยนคิ้วเปลี่ยนลายเส้นใหม่นะคะ ก็คือเป็นช่วง ชุดกันชนด้านล่างนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวปี 2013 ก็คือจะว้าวขึ้นนิดนึงโฉบเฉี่ยวขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ได้พัฒนาเจ้าตัวเครื่องใหม่นะคะ เป็นเจ้า D4S มาให้นะคะ ซึ่งการันตีในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะคะ เฉลี่ย 15-16 กิโลเมตรต่อลิตร เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องนะคะ แล้วก็มาดูด้วยว่าเจ้าคันนี้นะคะ ตะขงตะเข็บร่องรอยอ่ะสวยว้าวเกรด A จริงอย่างที่เคลมไว้เอาไหม เดี๋ยวชมกันนะคะ เปิดเบาๆเลยค่ะนะคะ อ้าว รถมือสองดูกันยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กจะพาไปชมกันนะคะ ดูจากห้องเครื่องนะคะ สภาพภายในห้องเครื่องนะคะ สวยสะอาดแห้งๆ ย้ำนะคะ ห้องเครื่องที่ดีนะคะ วิธีการดูรถนะคะ จะต้องไม่มีคราบรอยเยิ้มรอยซีลรั่วของน้ำมันนะคะ ดูได้เลยนะคะ อันนี้ต่อให้ทำความสะอาดแล้วก็ยังแห้งๆอยู่นะคะ ดูได้เลยค่ะ ลองจับลองรีเช็คดูได้นะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีคราบน้ำมันติดมาเลยนะคะ อันนี้เรายังถือว่าคลีนนิ่งยังไม่ร้อยนะคะ แต่ก็ยังถือว่าดูไม่ยากค่ะ แบตเตอรี่นะคะ ยังลูกใหม่อยู่เลยนะคะ แน่นๆนะคะ อันนี้เป็นแท่นเครื่องนะคะ เป็นตัวเจ้าบล็อกเครื่อง VVTi นะคะ เป็นตัวพัฒนาใหม่มาแล้วนะคะ ซึ่งช่วยให้การสูบฉีดของจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ดีขึ้นกว่าตัวเจ้าปี 2013 นะคะ แล้วก็ โช้คนะคะ ยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ ไม่มีตีหัวลูกค้า คนซื้อเอาไปใช้แน่นอนนะคะ ซีลนะคะรอย QC จากโรงงานเห็นไหมคะ ยังมีแต้มทุกจุดเลยนะคะ นี่ค่ะตัว ABS นะคะ ก็ยังมีแต้ม QC อยู่ หลายๆจุดของเครื่องยนต์ยังไม่มีการเขาเรียกอะไรไม่มีการผ่าเครื่องใดๆนะคะเป็นเครื่องเดิมเลยแท้จากโรงงานนะคะมาดูที่รอยตะเข็บนะคะเห็นไหมคะ ยังแน่นๆนะคะสีเดิมบางทั้งคันนะคะย้ำนะคะดูที่จุดหัวน็อตค่ะยังไม่เคยถอดยกออกไปทำ เก็บงานนะคะด้านหน้านี่คือสวยใสนะคะกระจังหน้าของเรานะคะดูเลยนะคะ รถสวยมากจริงๆค่ะเจ้าของเดิมดูแลรักษามาอย่างดีนะคะ คิ้วกันชนหน้านะคะยังเป็นโครเมียมนะคะเงาเงายังไม่ถลอกเลยนะคะ โค้ดสติกเกอร์นะคะก็ยังเป็นคงเดิมที่ติดกับตัวรถมาตั้งแต่ออกจากโรงงานค่ะ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถได้นะพี่ตุ๊กเคลมเลยว่าคันนี้ดูไม่ยากเลยค่ะแล้วก็ดูแลรักษาไม่ยากด้วยด้วยความเป็นเจ้าโตโยต้านะคะที่ทราบกันดีนะคะได้รับสมญานามว่าเป็นรถที่ถึกทน แข็งแรงและเหมาะกับสภาพภูมิอากาศบ้านเราเป็นอย่างดีค่ะ เดี๋ยวมาชมรอบๆคันกันนะคะ มาดูสภาพของยางรถนะคะ ยางคันนี้นะคะเป็นยางใหม่นะคะ4เส้นเป็นปี 2019 นะคะดอกเต็มแน่นๆเลยค่ะ โอ้ลูกค้าได้ไปนะคะคือไม่ต้องทำอะไรเลยนะพี่ตุ๊กบอกเลยว่าขับได้ยาวๆเลยคุ้มจริงๆค่ะ มือจับโครเมียมนะคะสีสภาพสีข้างๆก็ยังโอเคอยู่ มาดูตัวสภาพ body ด้านข้างรถกันนะคะ เดี๋ยวจะดึงให้ดู <laughs> แน่นมาก เหมือนไม่เคยโดนแกะเลยนะ เป็นยังไงคะว้าวไหมคะว้าวอย่างที่บอกไหม รถยังไม่เคยนะคะรับประกันได้เลยว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้จมน้ำหรือน้ำท่วมนะคะ คราบชื้นน้ำภายในรถก็ไม่มีนะคะสังเกตดูจากตรงนี้ค่ะ ไม่มีคราบเชื้อราหรือไม่มีคราบแบบ ชื้นนะคะเวลาแบบเข้าใจไหมคะว่าเวลาน้ำมันเข้ารถอะ เวลาเราตากแดดระยะหนึ่งอะความชื้นมันจะตีขึ้นในอากาศนะคะ มันจะทำให้เป็นฝ้าเป็นราตรงช่วงนี้นะคะแต่คันนี้ดูได้เลยนะคะ สวยมากอะอยากซื้อไว้ใช้เองเลยอะ ตะเข็บนะคะก็ยังครบนะคะทุกจุดนะคะ ไม่เคยชนข้างมานะทางด้านฝั่งซ้าย เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆสัก4บานนะคะว่า จริงหรือเปล่าเอ่ยหรือพี่ตุ๊กอาจจะโม้หรือเปล่า นะคะ มาดูทางด้านบานหลังนะคะด้านข้างบานหลังนะคะ นี่อยู่ต่างจังหวัดดูคลิปนี้นะตุ๊กบอกเลยว่าไม่ต้องมาดูรถจริงก็ได้อะค่อนข้างนี่รีวิวแบบละเอียดเลยนะคะ เห็นไหมคะลูกค้า รถทุกคันที่ออกไปนะคะเราจะมีผ่านการคลีนนิ่งแบบ 100% ตรวจเช็ค QC ทุกจุดอะค่ะณตอน ส่งมอบให้กับลูกค้านะคะมาด้านชมกันที่ด้านฝาท้ายนะคะ หรือว่าด้านบั้นท้ายของเขานะคะ ก็จะอย่างที่บอกนะคะ จะแตกต่างจากตัว Minor ของปี 2013 ตรงที่ว่าจะมีเจ้าเส้นโครเมียมนะคะ เส้นตรงเลยค่ะ ตัดกลางเลยเนาะแล้วก็จะได้ในไฟท้ายที่เป็นไฟใหม่อะค่ะ มีสัญลักษณ์โค้ดของ D4S ซึ่งเป็นการ Minor Change เกี่ยวกับเรื่อง เครื่องยนต์มาแล้วเนาะ แล้วก็เป็นตัว 2.0G ไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะอืดหรืออะไรนะคะ แล้วก็มีเจ้า Parking Sensor ให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดเองนะคะ นี่เดิมๆติดมาจากโรงงานเลยค่ะ ท้ายนี่ก็สวยนะคะ อยากให้เดี๋ยวให้น้องแพนมาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ รถเนี่ยไม่เคยผ่านการชนจริงๆนะ กิ๊บเกิบนี่ยังแน่นอยู่เลยดูช่วงรอยต่อได้เลยนะคะ สวยจริงๆค่ะ ดูรถอาจจะต่างกันอยู่ตรงนี้นะ จริงๆ เวลาเป็นข้อเปรียบเทียบนะคะ ของเรากิ๊บยังแน่นเลยอะ ด้านนี้ก็เช่นกันนะคะ กิ๊บยังแน่นอยู่เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาชมทางด้านสัมภาระท้ายนะคะ ปึ๊บ กดออกมา ทางด้านท้ายรถนะคะ สามารถจุของได้หลายลิตรเลย อย่างเช่น ลูกค้าบางท่านนะคะ ก็จะเล่นกอล์ฟใช่ไหมคะ สามารถบรรจุถุงกอล์ฟใหญ่ๆ ได้ขนาดใหญ่ประมาณ เกือบ4ใบนะคะ หรือว่าจะสัมภาระพวกกระสอบ หรือว่าลังโฟมลังอะไรสามารถ โอ้บรรทุกได้เยอะจริงๆค่ะ จริงๆอยากจะเข้าไปนั่งให้ดูเลยนะ <laughs> ว่ามันใหญ่ใหญ่จริงๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ ก็เจ้าคันนี้นะคะ ก็จะมี แผ่นยางรองนะคะ ปูพื้นด้านในนะคะ มาให้แล้วเหมาะสำหรับคุณแม่บ้านที่บางทีอาจจะไปช้อปปิ้งไปจ่ายตลาดมาใช่ไหมคะ เกิดมีน้ำมีอะไรก็จะได้ไม่ต้องหกตกลงไปด้านล่าง แล้วก็สะดวกจะง่ายต่อการดูแลรักษาทำความสะอาดนะคะ ประโยชน์ของมันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเนาะอันนี้มีติดแถมไปกับตัวรถเลย ภายในสวยสะอาดอย่างที่เคลมมาไว้นะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กมาให้ดูตรงนี้นิดนึงโทษนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดึงออกนิดนึง อีกจุดหนึ่งนะคะที่อยากจะให้เห็นให้ได้ดูกันนะคะ ว่ารถคันนี้สวยจริงท้ายสวยไหมโดนไหมอะไรไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะคะ แผ่นรองยางอะไหล่นะคะ สภาพยังสวยวิ้งอยู่เลยค่ะ ยังไม่แตกไม่ร้าวไม่หักนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของหลุมยางอะไหล่นะคะ แล้วก็ตัวสภาพบอดี้ด้านล่างนะคะ ยังไม่เคยไปมุดใครเข้ามานะคะ คราบกาวยางเหล็กก็ยังอยู่แน่นๆนะคะ ยังไม่มีรอยโป๊รอยทำสีใดๆนะคะ แล้วก็นี่ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ สีเดิมบางจากโรงงานเลยค่ะ ถ้าอย่างใครที่เขาเคยซื้อป้ายแดงมา จะเป็นที่ทราบดีนะคะว่า สัมภาระ ด้านล่างอย่างเงี้ยมันจะเป็นสีแบบนี้เนาะ แล้วก็มีในเรื่องของแม่แรงยางอะไหล่เครื่องมือค่อนข้างครบนะคะพวกบล็อกถอดต่างๆนะคะ หรือว่า อุปกรณ์นะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉินเวลา รถเกิดยางแตกกลางทางนะคะ แล้วก็เปิดดูให้ดูเลย เจ้าคันนี้นะคะพี่ตุ๊กรับประกันในหน้าสัญญาเลยค่ะ ว่าไม่เคยผ่านการติดแก๊สมานะคะ ย้ำเลยค่ะ ไม่เคยผ่านการติดแก๊สมา หากลูกค้าตรวจพบนะคะ ว่ารถคันนี้เคยผ่านการติดแก๊สมา ทางร้านเรานะคะ ยินดีซื้อคืน 100% แถมค่าเสียเวลาให้ด้วยนะคะ คือสามารถมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ สภาพ make sure จริง ๆนะคะ ไม่เคยติดแก๊สมา สบายใจได้ค่ะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่อาจจะกลัวในเรื่องรถที่ติดแก๊สนะคะ มั่นใจได้จริงๆว่าซื้อรถจาก TK Good Car ไปคันนี้ไม่ติดแก๊สแน่นอน เรามาดูทางด้านท้ายรถกันนะคะ ว่าคันนี้ตะเข็บยังสวยเดิมบางทั้งคันจริงหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะลูกค้า ยังมีรอยเขาเรียกอะไรนะรอยอาร์คจากโรงงานนะคะ เดิมๆอยู่ ฝากระโปรงก็ยังโยกขึ้นโยกลงเบาๆนะคะ ฝาไม่หนักนะคะคันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางด้านห้องโดยสารภายในกันนะคะ ว่าจะมีออปชันอะไรบ้างนะคะ มาชมกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หลังจากที่ได้ดูรอบคันไปแล้วเนาะเดี๋ยว ส่วนตอนนี้ตุ๊กจะมาขอรีวิว interior ภายในนะคะ ว่าเจ้า Camry สีดำคันนี้ค่ะ ว่าสวยแค่ไหนอะไรยังไงนะคะ ค่ะมาชมกันค่ะ สำหรับเจ้าตัว Toyota Camry นะคะ ตัวปี 2.0G นะคะ 2016 ตัวนี้นะคะ ก็จะมาในชุดของคอนโซลนะคะ สีดำ กุลายไม้นะคะ ลายไม้รอบคันนะคะ คอนโซลก็ยังสวยสะอาดนะคะ ไม่มีรอยเล็บจิกหรือว่ารอยวางพระเครื่องหรืออะไรใด ๆนะคะ ยังสวยสะอาดเลยนะคะ ทางด้านฝ้าเพดานนะคะ เอาจริงๆนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ติดรถมายังไม่เคยแกะเลยเนาะ ก็คือยังคงเดิมสภาพ ป้ายแดงจริงๆคันนี้นะคะ เก๊ะต่างๆนะคะ ก็ยังใช้งานได้ดีนะคะ ยังล็อกดีอยู่นะคะ พวกหัวกิ๊บอะไรยังแน่นๆอยู่นะคะ เก๊ะนะคะ ภายในก็สวยสะอาดค่ะ แล้วก็คันนี้สิ่งที่ติดมาให้จากเจ้าของเดิมนะคะ ก็จะเป็นเจ้าพรมหนังนะคะที่ รู้สึกจะเป็น 6D อะค่ะ ชุดนี้อยู่ที่ประมาณชุดแต่งตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 4-5,000 บาทนะคะ ก็ติดรถไปให้เลยนะคะ เหมาะแก่การทำความสะอาดง่าย ๆนะคะ รถคันนี้สิ่งที่ได้มาเพิ่มเติมนะคะ ก็คือ ตรงตามออปชันเนาะเป็นตัวเบาะหนังแท้นะคะ แบบพรีเมียมนะคะ หนังนุ่มๆนะคะ นั่งสบาย ยังไม่ย่นไม่ยับนะคะ แล้วก็สวยสะอาดดีนะคะ ไม่มีคราบไคลใด ๆนะคะ แล้วก็นั่งสบายจริงๆค่ะ สามารถปรับไฟฟ้าได้2คู่หน้าเลยนะคะ หรือว่าจะปรับอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเข็นให้ดูนะคะ สะดวกจริงๆค่ะ สำหรับบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ จะช่วยในการขึ้นลงง่าย ๆนะคะ เหมาะมาก รถตัวนี้เป็นตัวเปรียบเสมือนเป็นรถคลาสขนาดใหญ่นะคะ เป็นรถไซส์ซีดานขนาดใหญ่ ซึ่งจะให้มุมมองมิติในการขับขี่หรือว่าโดยสารค่อนข้างจะสบาย แอร์เย็นฉ่ำนะคะ มีทั้งแอร์ด้านหน้าและแอร์ด้านหลังนะคะ แรงลมเดียวกันนะคะ ปรับอากาศซ้ายขวานะคะ แยกอิสระนะคะ ก็สามารถกด control ได้จากทางคอนโซลหน้านะคะ หากผู้นั่งโดยสารด้านหลังนะคะ เกิดร้อนนะคะ ทางรถของเราก็จะมีม่านปรับไฟฟ้านะคะ ทางด้านหลัง ระบบ Entertainment ภายในรถนะคะ เจ้าของเดิมเขาไปเปลี่ยนติดเป็นจอ Android มานะคะ ก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อได้นะคะ มี Navigator นะคะ มีเพลงนะคะบลูทูธวิทยุบลูทูธนะคะ หรือว่าเป็น Android สามารถดู YouTube ได้โดยการเชื่อมต่อนะคะ เชื่อมต่อสัญญาณแชร์ Wi-Fi จากของเรานะคะ ก็สามารถดูฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ Navi นะคะ มีส่วนของ Music แล้วก็มีแอปพลิเคชัน แล้วก็มีบลูทูธนะคะ แล้วก็มี Radio วิดีโอนะคะ แล้วก็มีเชื่อมต่อ YouTube นะคะ Google ก็สามารถเล่นได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ แตกต่างจากปี 2013 อีกหนึ่งตัวนะคะ สิ่งที่ว้าวมาก ไม่ต้องไปพ่วงไปหาตัวชาร์จโทรศัพท์นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นออปชันเสริมนะคะ อย่างเช่นเรามีโทรศัพท์ Android นะคะ เราสามารถวางปุ๊บ ก็สามารถเชื่อมต่อนะคะ ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากนะคะ ไม่ต้องไปหาหัวช้างมาเสียบมาอะไรนะคะ อันนี้พี่ตุ๊กชอบมากเลยออปชันนี้นะคะสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะคะ ก็จะเป็นในระบบเกียร์นะคะซิกแซกสลับฟันปลานะคะ7 speed นะคะเร่งแซงความเร็วได้นะคะ ได้ดั่งใจ พวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังแท้นะคะ เป็นระบบ multifunction แล้วก็มีตัวเจ้า Quick Control นะคะ ระบบ Start Stop คันนี้นะคะ เป็นกุญแจ EMO นะคะ มี Entry Smart นะคะ สามารถเปิดปิดรถ มีสวิตช์เปิดปิดไฟฟ้านะคะ เป็นตัวพัฒนามาใหม่แล้วเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของ lane change ให้มากับทางรถนะคะ รถคันนี้นะคะหน้าไมล์นะคะ เป็นไมล์ดิจิตอลนะคะ มี lane change นะคะ มีกระจกพับปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าขึ้นลง 4 บานค่ะ เบาะหนังแท้นะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้า Airbag ABS นะคะ มีให้มาพร้อมกับรถเลยค่ะ เดี๋ยวทางด้านหลังเป็นไง เดี๋ยวเราจะพาลองไปนั่งดูนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะว่านั่งสบายไหมนะคะ คันนี้ก็จะแตกต่างจาก รถขนาดไซส์กลางและไซส์เล็กนะคะ ข้อดีของเขาคือเบาะหนังนั่งสบายมากค่ะ ด้านหลังสามารถยืดขาไปได้สุดๆได้เลยนะคะ คือเดินทางไม่เมื่อยเนาะแล้วก็สิ่งที่ล้ำมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีม่านบังแดดด้านข้างให้ทั้ง2บานนะคะ แล้วก็มาดูทางด้านหลังเบาะคนขับนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ก็ยังแน่นๆนะคะ ไม่ยับไม่ย้วยไม่หย่อนไม่ยานนะคะ ยังเต่งตึงอยู่สภาพภายในเบาะหลังนะคะ เหมือนยังแบบไม่ได้ผ่านการใช้งานอัน มหาโหดมาเนาะอันนี้เป็นที่วางแก้วน้ำกาแฟนะคะ ก็ยังแบบถ้าถามว่าคันนี้ตีให้สภาพสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีพี่ตุ๊กบอกขอให้เกิน 90% อัพนะคะว่าเหมาะแก่การซื้อไปใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่กังวลใจนะคะ ว่ารถขนาดใหญ่อะถ้านั่งเบาะหลังอะแรงลมจากแอร์ด้านหน้าจะเป่าถึงข้างหลังไหมไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ ได้มีช่องแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ อย่างเช่นจะนั่ง3คน2คนนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจว่าจะร้อนนะคะ เรามีแอร์อิสระของเราเนาะต่างหากไม่ต้องแบบไปแชร์แอร์ด้านหน้านะคะรถคันนี้แอร์หนาวฉ่ำมากเลยซื้อไปต้องแถมผ้าห่มด้วยเนาะคันนี้ สำหรับเจ้าตัว TOYOTA Camry 2.0G ปี 2016 คันนี้นะคะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ มีเล่มกรรมสิทธิ์พร้อมโอนสำหรับกลุ่มลูกค้าที่สนใจไม่อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ อยากจะซื้อสดของเรามีเอกสารกับ ยืนยันชัดเจนนะคะ สามารถโอนได้ตามถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะคะ คันนี้นะคะเราจะระบุในสัญญานะคะ รับประกันจริงๆค่ะว่ารถคันนี้นะคะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไฟไหม้จมน้ำน้ำท่วมหรือติดแก๊สมานะคะ ระบุหน้าสัญญาชัดเจนนะคะรับประกันบอดี้ตัวถังนะคะ โครงสร้าง 100% นะคะ รถคันนี้ประวัติดีนะคะ เข้าศูนย์โตโยต้าตลอดนะคะ สามารถเช็คประวัติได้ ไมล์รถคันนี้นะคะ ถ้าจะถามว่าระยะเท่าไหร่แล้วนะคะ ไมล์อยู่ที่ 105,000 กิโลนะคะ รถมีอายุประมาณ 5-6 ปีเฉลี่ยใช้จริงๆ ไม่ถึง 20,000 โลต่อปีนะคะ ถือว่ายังใช้ไม่เยอะนะคะ การันตีไมล์แท้ 1,000,000% นะคะสำหรับกลุ่มลูกค้านะคะที่สนใจจะจัดไฟแนนซ์นะคะ การจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดค่ะ ของเรานะคะสำหรับกลุ่มลูกค้าประวัติดีนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะคันนี้ ดอกเบี้ยเริ่มต้นพิเศษที่ 2.79% นะคะ ผ่อนนานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะ ออกได้จริงทุกอาชีพค่ะ ทางเรามีสถาบันการเงินธนาคารรองรับมากกว่า 10 แห่งค่ะสำหรับโปรโมชั่นออกรถราคาพิเศษของเจ้ารถคันนี้นะคะ เปิดมาที่ 689,000 บาทนะคะ หากลูกค้ารับชมมาทางช่อง YouTube รายการของทาง TK Good Car นะคะ เราให้ไปเลยทันทีที่ 59,000 บาทค่ะ ให้ส่วนลดเยอะขนาดนี้นะคะ ยังไม่พอค่ะ แถมคูปองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ฟรีนะคะณวันรับรถไปนะคะ พร้อมกล้องติดรถยนต์ตัวหน้านะคะ มูลค่า 2,999 บาทนะคะ จากทางร้าน TK Good Car อีกทั้งบริการขัดเคลือบสีนะคะทำความสะอาดให้แบบเงาๆนะคะ ด้วยน้ำยาเกรดพิเศษนะคะ จากทางร้านเราค่ะ หากสนใจนะคะ ติดต่อมาได้กับทางช่องทาง YouTube ของทางร้านเรานะคะ หรืออาจจะติดต่อทางแฟนเพจนะคะ TK Good Car ค่ะ จะมีพี่ๆที่ปรึกษาฝ่ายการขายนะคะ คอยรองรับให้คำปรึกษาให้กับลูกค้านะคะ ทุกท่านนะคะ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ หากถูกใจประการใดนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตุ๊กและทีมงาน TK Good Car ทุกท่าน พบกันใหม่ใน EP หน้าจะมีรถอะไรดีๆ มานำเสนอกัน คอยติดตามในช่วงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.